สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ VIP ครับผม วันที่ 23 เดือน 12 ปี 67 นะครับผม ดาวโจนส์ VIP เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลงนะ เมื่อวานนี้หยุด เมื่อวานนี้เหมือนจะออกเลขตัวเดิมด้วยไหมนะน่าจะเลขตัวเดิมด้วย เมื่อวานออก 18 ตัวเดิม เมื่อวานลงก็ไม่มานะเมื่อวานนะ เลขออกตัวเดิมออกแปลกๆนี่ก็ไม่ค่อยจะเข้า วันนี้ครับผม วันนี้ก็จะเป็น6นะ6กับ7 6กับ7นะครับ ก็จะมี60 61 68 70 71 แล้วก็ 78 ตัวกันนะครับก็จะมี65 75 69 แล้วก็63 69 63เน้นที่6นะครับผม เน้นที่6ฟัน6นะ ตัวเน้นก็จะมีนะตัวเน้นนะครับผม06 60 61 68 แล้วก็70ต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็น3ตัวครับผม3ตัวนะครับก็จะมี ก็เน้นที่6เนาะ601 608 605 618 615 685 เน้นที่ 6 นะครับผมนะก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับแนวทางนะ แนวทางวันนี้ครับผม วันที่ 23 ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ